C'est si bon de partir n'importe où, bras dessous, bras dessous, en chantant des
การอาคารนะครับ ผมขอเป็นตัวแทนของทางนิตินะครับ แล้วก็ของพนักงานทุกคนนะครับ ต้องขอขอบคุณ ท่านเจ้าของห้องทุกท่านด้วยนะครับสำหรับความเมตตาครับที่
อืม
นำของขวัญมาให้ทางพนักงานจับฉลากครับผมก็ขอบขอบพระคุณมากเลยนะครับผม
ค่ะ เช่นกันค่ะ
ครับผมครับ
ยินดีเห็นว่าพวกพวกเราทั้งหลายเนี่ยนะคะได้มาช่วยร่วมงานแล้วก็ทำให้สร้างให้ คอนโดนี้นะคะมีความสุขความเจริญนะคะมีความสะอาดมีความสงบเรียบร้อยปราศจากเรื่องราวอันไม่ดีทั้งหลายนะคะอยู่กันสงบสุขเรียบร้อยดีเนี่ยในฐานะของตัวแทนของลูกบ้านเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะทั้งแผนกพนักงานทำความสะอาด ช่างรปภนะคะแล้วก็ช่างแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ของนิตินะคะที่ช่วยกัน สร้างให้บ้านเรามีความสุขก็ขอขอบคุณและพร้อมกันนี้ ดิฉันก็เลยได้ ริเริ่มโครงการอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าน้องๆเนี่ยจะได้ได้รับของขวัญจากความรู้สึกที่เราเนี่ยมีมีมีต่อเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะเป็นการตอบแทนทุกอย่างที่ จากคำว่าขอบคุณค่ะนะคะขอให้น้องๆโชคดีแล้วก็ได้รับของขวัญที่ถูกใจไปนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
C'est si bon de partir n'importe où, bras dessous, bras dessous, en chantant des chansons. C'est si bon de se dire des mots doux, de petits rien du tout, mais qui en disent long en voyant notre mine ravie. Les passants dans la rue nous envient. C'est si bon de guetter dans ses yeux une histoire merveilleuse qui me donne les frissons. C'est si beau, une petite sensation, ça vaut mieux qu'un million. Tellement, tellement c'est beau. Vous devinez qui mon heure et les autres, et si je l'aime, vous comprenez pourquoi. Elle est mon livre et je n'en veux plus d'autre, car elle est toutes les femmes À la fois. Elle me fait eh. Elle me fait ah. Ah,
สวัสดีปีใหม่ครับผม ผมเอกนะครับผู้จัดการเดอะเลกาซี่ครับผม ต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าของร่วมด้วยนะครับผมสำหรับของขวัญปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะเนยค่ะตำแหน่งธุรการการเงินค่ะ ขอขอบคุณสำหรับของขวัญปีใหม่จากลูกบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ มีค่ะ ตำแหน่งธุรการการเงิน ขอขอบคุณท่านเจ้าของร่วมสำหรับของขวัญปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับผมกับผมหัวหน้ารปภโจพร้อม ทีมงานรปภ ขอขอบคุณลูกบ้านทุกท่านครับผมที่ ให้ของขวัญ ปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะพิสมัยค่ะ หัวหน้าแม่บ้านและทีมงาน ขอขอบพระคุณเจ้าของร่วมสำหรับของขวัญปีใหม่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
Ah, c'est si bon. Ah, ah, c'est si bon. C'est si bon. Ah, c'est si bon. Oh, c'est si bon. Oh, c'est tellement beau. Oh, c'est tellement beau. Oh, c'est si bon.